สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ครับเนาะเรื่องระบบจำนวนจริงครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับนะถ้าไม่ผิดนะครับเนาะบทที่สามนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับเขาบอกว่าจงบอกคุณสมบัติครับของจำนวนจริงที่กำหนดให้ที่ทำให้สมการหรือข้อความเป็นจริง เมื่ออักษรที่ปรากฏแทนจำนวนจริงใดๆนะครับผมก็คือเขาให้บอกครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรนะเหมือนข้อแรกครับข้อแรกเป็นคุณสมบัติอะไรครับสลับที่การอะไรการคูณนะครับอันนี้ก็เป็นอืมสมบัตินะครับสลับที่ครับสลับที่การคูณอืมตัวนี้เป็นสลับที่การคูณข้อข้อสองครับอะไรบวกศูนย์ก็ได้ตัวมันเองครับมันเป็นสมบัติเอกลักษณ์การบวกนะครับผมสมบัติตัวนี้เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์การบวกอืมข้อสามครับเป็นอะไรเอกลักษณ์การคูณครับสมบัติเอกลักษณ์การคูณอะไรบวกแล้วได้ตัวมันเองอะไรคูณแล้วได้ตัวมันเองนะครับเนาะเป็นเอกลักษณ์นั่นเองเจ็ดลบสามเป็นจำนวนจริงข้อสี่ครับเป็นสมบัติอะไรเนี่ยสมบัติการคูณนะครับโอเคไหมอืมตัวนี้สมบัติการคูณนะสมบัติปิดขอโทษเอาไหมทำไมมันลบไม่ได้วะไม่เข้าใจวะน่าจะเลยมันน่าจะเราขยี้นะสมบัติปิดการคูณอืมนะต่อไปครับเป็นสมบัติอะไรครับสมบัติอะไรเอ่ยข้อห้าดูดีๆเปลี่ยนหมู่ไหมนะครับเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับข้อห้าโอเคป่ะเป็นหมู่การบวกครูน่าจะลืมใส่ปีกาไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้นี่มันเปลี่ยนคอกนะครับเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่สมบัตินะครับการเปลี่ยนหมู่ครับผมสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกอืมอ่าตัวนี้ครับ อืม อันนี้ก็อันนี้น่าจะ ต้องลบทิ้ง เขียนที่พิมพ์ผิดมานะเช็ดนี่ นี่เป็นแบบนี้อืม ตรงนี้ต้องเป็นสมบัติอะไรครับสมบัติการ ข้อหกสมบัติอะไร ข้อหกครับเป็นสมบัติการแจกแจงนะครับเนาะ สมบัติ การ แจกแจงครับเห็นไหม มันแจกแจงก้อนนี้เข้าไปนี่นี่นี่เออนี่นี่นะ นี่จะเป็นสมบัติการแจกแจงครับผมนะต่อไปครับ ข้อเจ็ดครับ ผกผันการคูณนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวผกผัน อืมอันนี้เป็นสมบัติ สมบัตินะครับ ผกผันนะครับผมการคูณ อืมเป็นสมบัติผกผันการคูณ ข้อแปดเป็นสมบัติอะไรครับ สมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณ สมบัตินะครับผมการ เปลี่ยนหมู่ครับผม เปลี่ยนหมู่การคูณ นี่ตอนนี้สมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณ ข้อเก้าครับเป็นอะไรครับสมบัติ สมบัติอะไรข้อเก้านี่เป็นตัวผกผันการบวกนะครับสมบัติ การมี ผกผัน การบวก ผกผันการบวกกับผกผันการคูณครับมันจะได้หนึ่งกับได้ศูนย์โดยดีนะ ต่อไปข้อเก้าครับข้อสี่ข้อสิบครับเป็นอะไร การอะไร สลับที่การบวกนะครับโอเคไหม เดี๋ยว เป็นสมบัติครับผม การ สลับที่ครับ การบวก ประมาณนี้ครับนะ สมบัติต่างๆของมันนะมีอยู่ในหนังสือนะครับสามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับนะว่าเป็นสมบัติอะไรกับสมบัติอะไรนะครับ ไปดูต่อข้อสองครับเป็นการหาตัวผกผันการบวกและตัวผกผันการคูณครับ ตัวผกผันการบวกกับการคูณครับเน้นย้ำไปที่ดูข้อเก้าครับเห็นไหมข้อเก้าจะเป็นการบวกครับ ส่วนข้อเจ็ดจะเป็นการคูณ ตัวอะไรมาคูณแล้วได้หนึ่งครับ ตัวอะไรมาบวกแล้วได้ศูนย์ครับนี่คือตัวผกผันของมัน อะไรมาบวกแล้วได้สี่แล้วได้ศูนย์ อันนี้ต้องได้อะไรครับ อันนี้ต้องได้ได้ได้บวกนี้ได้ศูนย์ อันนี้คนคูณต้องได้หนึ่งนี่ อะไรมาบวกตัวนี้แล้วได้ ศูนย์ครับ ก็คืออะไรครับก็คือสี่ถูกต้องป่ะเออ ผกผันการคูณของลบสี่อะไรมาคูณแล้วได้นี่ก็ได้ลบหนึ่งส่วนสี่ ได้ตัวนี้โอเคป่ะนี่ เหมือนกันอันนี้ก็ได้ไปอะไรได้ศูนย์ก็เป็นลบรูทห้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนรูทห้า เออ สองส่วนเจ็ดก็จะเป็นลบสองส่วนเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดส่วนแล้วครับ ส่วนสองมาคูณกันถึงจะได้หนึ่งนี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องได้ คูณกันได้หนึ่ง บวกกันได้ศูนย์นี่ไงแค่นั้นเอง นั่นแสดงว่ามีเครื่องหมายบวกนี่ง่ายครับเอาเครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายตรงข้ามหมดเลย ถ้าเป็นเศษส่วนก็ตีลังกากลับครับนี่ผกผันการคูณจบ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ลบหนึ่งบวกรูทเจ็ด นี่มันถึงจะได้ศูนย์ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งลบรูทเจ็ด นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นลบ รูทสองส่วนสาม นี่จะเป็นหนึ่งส่วน รากที่สามของสองนี่ ตัวนี้ก็จะได้เป็นบวก บวกแปดครับเป็นแปด ส่วนด้วย รูทสองบวกรูทสาม นี่เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นรูทสอง บวกรูทสาม ส่วนด้วยแปดเห็นไหมก็ตีลังกาเฉยๆจบ นี่คือการหาผกผันการบวกแล้วก็ผกผันการคูณนะครับเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ไปดูต่อเลยครับนี่ข้อสามใหญ่อีกนิดนึงอ่ะข้อสามใหญ่นี่สุดท้ายละ ขอให้เราจงพิจารณาครับว่าเซตที่กำหนดให้ต่อไปนี้มีสมบัติใดบ้างครับสมบัติปิดการบวกสมบัติปิดการลบสมบัติปิดการคูณสมบัติปิดการหาร คือคือถ้าเอามันเอามาบวกกันมันก็จะได้ มันมันก็จะได้จำนวนนั้นอยู่อะจำนวนปิดอยู่อะของจำนวนจริงอยู่อะไรเงี้ย นะครับ เนาะเมื่อตัวหารไม่เป็นศูนย์ด้วยนะอันนี้ สมบัติของอะไรบ้าง จำนวนนับเนี่ยเราเอาจำนวนนับมาบวกกับจำนวนนับได้จำนวนนับไหมได้สิ ถ้าได้แสดงว่ามีสมบัติปิดการบวก เราเอาจำนวนนับมาลบกับจำนวนนับเนี่ย มันได้จำนวนลบไหม มันได้จำนวนนับอยู่ไหมต้องถามแบบนี้ มันจะไม่มี สมมุติเราเอาสองลบกับสามครับ มันได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งเป็นจำนวนนับไหม ไม่เป็นครับ เนี่ยมันก็เลยไม่มีอันนี้ไม่มี สมบัติปิดการคูณก็มีไหม สมบัติปิดการคูณไหมจำนวนนับคูณจำนวนนับได้จำนวนนับอยู่ มีครับ สองคูณสามได้หก หกก็เป็นจำนวนนับ นะ สมบัติปิดการหารมีไหมไม่มีนะครับตัวนี้ ก็เนี่ยเอาสองตั้งหารด้วยสามไงมันก็ได้สองส่วนสามซึ่งไม่ใช่เป็นจำนวนนับเนี่ยไม่ใช่ จำนวนเต็มครับจำนวนเต็มมีไหมอันนี้มีนะครับอันนี้มี นะครับอันนี้มีการหารไม่มีผมยกตัวอย่าง การหารทำไมถึงไม่มีอ่ะ เอ้าก็คุณเอาสองหารสามมันไม่หารไม่ลงตัวมันก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม จำนวนคี่ลบครับ เอาจำนวนคี่ลบบวกจำนวนคี่ลบได้จำนวนคี่ลบไหม เนี่ยไม่ได้นะอันนี้ไม่มี นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีสักอย่าง นะ จำนวนคู่จำนวนคู่บวกจำนวนคู่ได้จำนวนคู่ไหมได้จำนวนคู่ครับมันเลยมีสมบัติปิดการบวก จำนวนคู่ลบจำนวนคู่ ได้เซตของเลขคู่ไหม ได้ไหมได้นะ มีได้ทุกตัวสมบัติปิดการคูณก็มีครับมีเลขคู่คูณเลขคู่ก็ได้เลขคู่ครับ นะสมบัติปิดการหารมีไหมการหารไม่มีครับ คืออะไร หกหารสอง ได้อะไรได้สาม สามไม่ใช่เลขคู่เนี่ยไม่มีการหารไม่มี โอเคไหม เซตของจำนวนเต็มที่หารด้วยสามลงตัว สาม หก เก้าเนี่ยนี่คือหารลงตัวมีสมบัติปิดทุกอย่างครับ การลบมีนี่ปุ๊บได้ถ้าเราเลือกมาการหารไม่มีนะครับ ตรรกยะตรรกยะมีทุกตัวครับ นะอันนี้เร็วๆนิดนึงครับนะ ต่อไปครับตอนนี้ครับ ถ้าเอาตัวเลขพวกนี้มาทำกันมันก็ยังอยู่ในเซตพวกนี้จริงไหม สมบัติปิดการบวกมีไหม เอาลบห้าบวกนี้เอ้ยได้ศูนย์มีว่ะ เอาศูนย์มา บวกห้าได้ห้าว่ะเอาห้ามาบวกสิบเนี่ยมี โอเคไหมอ่ะเนี่ยโอเค สมบัติปิดการบวกตัวไหนไม่มี การบวกมีไหม มีเลขอื่นไหมที่ไม่มี มีไหม ตัวไหนเอ่ย ห้าบวกลบห้าก็ได้ลบสิบมันมีไปเรื่อยๆนะครับนี่ว่าข้อนี้น่าจะมีสมบัติปิดการบวก เออนี่เห็นต่างนิดนึงนะเดี๋ยวนะ นึกก่อน สมบัติปิดการบวกถ้ามันเอาเซตพวกนี้มาทำกันตัวเลขมันก็จะอยู่ในเซตพวกนี้จริงไหมเอามาบวกกัน โอ้นะ มีไหมมี มี เขียนโจทย์ผิดแป๊บนึงนะทำไมโจทย์ในหนังสือกันดูโจทย์ในหนังสือกัน โอ้ใช่ใช่ใช่ ดูตัวนี้ผิด นะครับ อันนี้มันไม่มีตัวนี้ครับมันมีตัวข้างหลังครับ นี่มันจะจบอยู่ที่สิบนะครับ มันจะจบอยู่ที่สิบแบบนี้ ถ้ามันมีจุดสามจุดเมื่อกี้ครูเข้าใจผิดครับ ถ้ามีจุดสามจุดเมื่อกี้มันจะมีสมบัติปิดการบวก การลบการคูณมันมีหมดเลย แต่ว่าถ้ามันไม่มีจุดตัวเนี้ยอันนี้จะผิดทันทีเลย นี่จะไม่มีครับอันนี้จะไม่มี นะตัวนี้ไม่มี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 เลยโอเค คุณดูคุณพิมพ์โจทย์มาผิดนะครับเนาะ แต่ถ้ามันมีจุดจุดจุดสามจุดเมื่อกี้เฮ้ยมันมีสมบัติปิดการบวกนะสมบัติปิดการคูณก็มีการลบก็มี แต่การหารมันมันจะไม่มี เนาะ แล้วก็เนี่ยเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบไปหมดเลย นะถ้าเป็นจำนวนเต็มลบไปหมดเลยเนี่ย มันจะมีสมบัติปิดแค่การบวกครับ การลบมันจะไม่มีการลบมันจะเป็นเป็นนั่นได้นะครับการคูณก็ไม่มีครับการหารก็แล้วเลย ตัวนี้ครับเอามาบวกกันมีไหม มี มีไหม บวกกันเอาหนึ่งมาบวกหนึ่ง ได้สองไม่มีละ ไม่มีครับ ลบกันอ่ะ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งได้ลบสองไม่มี นี่มันเอาลบหนึ่งกับลบหนึ่ง ลบกัน นี่ลบหนึ่งกับลบหนึ่งตัวนี้ได้ลบสองไม่มีอยู่ในนี้ไม่มีคูณล่ะ ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์คูณกันไปคูณกันมาก็จะวนอยู่ในนี้แหละนั่นแสดงว่าคูณมี หารมี ตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะโจทย์บอกแล้ว นะครับสมบัติอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ก็จะมีแค่การคูณกับการหาร อันนี้ไปซ้ายไปขวานะครับเนาะ สมบัติปิดมันก็คือมันจะทำมาแล้วก็จำนวนมันก็จะอยู่ในตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เงื่อนไขที่เขาเนี่ยนะถ้าเป็นจำนวนนับมันก็จะได้แค่จำนวนนับถ้าคุณเอาจำนวนนับมาทำกับจำนวนนับนะครับ เนาะนี่คือสมบัติปิดนะครับนะแค่นั้นเองนะครับเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ